สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามา ฟังนะครับ ฟังบทความดีๆของผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ ของพี่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกันนะครับโดยเว็บไซต์ medium.com นะครับได้เขียนบทความไว้นะครับ ในหัวข้อว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกับสุนทรพจน์ในงานรับปริญญา ของ Harvard เป็นอีกหนึ่งสุนทรพจน์ที่ดีที่สุดเลยนะครับ มาร์คเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเหตุที่เรามาพบกันในวันนี้เพราะคุณทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำนั่นคือ เรียนจบ Harvard และวันนี้ผมพูดสุนทรพจน์นี้จบ นั่นหมายความว่าผมได้ทำอะไรบางอย่างสำเร็จจริงๆที่นี่เป็นครั้งแรก สิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจมากตลอดเวลาของการพูดคือภาพ ของภรรยามาร์ค ซึ่งนั่งเปียกอยู่กลางสายฝนที่ตกพร่ำ ในวันนั้น มันบอกให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือแม้แต่เป็นภรรยาของบุคคลระดับพันล้าน คุณก็ต้องนั่งตากฝนเปียกเหมือนกัน มาร์คเองยังพูดถึง ครั้งแรกที่ได้พบภรรยาของเขาพริซิลล่าชานในงานปาร์ตี้ที่เพื่อนๆจัดให้ เพราะคิดว่าเขาจะต้องโดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแน่ๆและในปาร์ตี้นั้นมาร์คได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุดในการเรียนที่ฮาร์วาร์ด คืนนั้นมาร์คบอกว่า ผมจะอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ได้อีกไม่นาน ดังนั้นรีบมาเดทกับผมเถอะ อย่างไรก็ตามหัวใจสำคัญของสุนทรพจน์ครั้งนี้คือคำว่า purpose หรือเป้าหมายนั่นเองมาร์คเล่าเรื่องที่เขาประทับใจเรื่องหนึ่งของประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดีขณะไปที่ NASA Space Center JFK พบกับคนทำความสะอาดพื้นคนหนึ่งแล้วถามว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ ชายคนนั้นตอบประธานาธิบดีว่าผมกำลังร่วม ส่งคนไปดวงจันทร์ เป้าหมายต้องใหญ่กว่าตัวของเรา เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆเป็นเหตุผล ทำให้เราต้องทำงานต่อไปเพราะเป้าหมาย จะเป็นตัวสร้างความสุขที่แท้จริง พวกเรากำลังเรียนจบ ออกมาในช่วงเวลาที่สำคัญมาก ด้วยความที่หุ่นยนต์กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างหลายคนกำลังตกงาน หลายคนต้องเปลี่ยนแปลงหลายคนเครียดมีความกดดันสิ่งที่เราต้องทำคือการทำให้สังคมของเราเดินทางไปข้างหน้าซึ่งนั่นไม่ใช่การสร้างงานเพิ่ม แต่เป็นการสร้างเป้าหมายใหม่ๆให้กับผู้คนในสังคม มาร์คจำได้ว่า ในช่วงเรียนเขาเคยบอกกับเพื่อน ว่าเขาตื่นเต้นมากที่จะได้ connect คนใน Harvard แล้ววันนี้คงมีคนมาเชื่อมต่อคนทั้งโลกได้ สิ่งที่เขาไม่เคยรู้เลยก็คือคนอื่นที่ว่านั้นอาจจะเป็นเรา บางครั้งเรามักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงโลกเป็นเรื่องที่ต้องมีคนทำสักคนหนึ่ง คนที่เจ๋งกว่าเรา เก่งกว่าเรา แต่ความจริงไม่มีใครทำหรอก ต้องเป็นเรานั่นแหละ อย่างไรก็ตาม การสร้างเป้าหมายให้ตัวเองนั้นยังไม่พอ เราจำเป็นต้องสร้างเป้าหมายที่ดีพอสำหรับผู้คนอื่นด้วย มาร์คพูดถึง 3 วิธีในการสร้างเป้าหมายให้กับ ทุกคนบนโลก 1 คือการทำโครงการใหญ่ๆที่สำคัญร่วมกัน 2 คือสร้างความเท่าเทียมกัน เพื่อทำให้ทุกคนมีอิสรภาพในการมุ่งสู่เป้าหมายได้เหมือนกัน 3 คือการสร้างชุมชนของ ทุกคนบนโลก ข้อแรก การทำโครงการใหญ่ๆที่สำคัญร่วมกัน ทุกๆช่วงเวลาจะมีคนรวมตัวกันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น มีคนกว่า 300,000 คนที่พยายามพานักบินขึ้นบนดวงจันทร์รวมถึงคนถูพื้นคนนั้นด้วย มีคนสร้างเขื่อนขนาดยักษ์และอื่นๆอีกมากมาย และตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราแล้ว ใช่ครับ คุณอาจจะคิดว่าฉันจะไปรวมคนจำนวนมากมาทำอะไรยิ่งใหญ่ได้อย่างไร มาร์คพูดว่างั้นผมขอบอกความลับอะไรบางอย่าง ไม่มีใครรู้ตั้งแต่เริ่มต้นหรอก ไอเดียมันไม่ได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน จนกว่าคุณจะได้ทำมัน คุณแค่ต้องเริ่มต้นเท่านั้น เพราะถ้าผมต้องรู้เรื่องการเชื่อมต่อผู้คน รู้เรื่องการ connect people ให้ได้อย่างถ่องแท้ก่อน แล้วผม คงไม่ได้เริ่มทำ Facebook อย่างไรก็ตามการทำเรื่องอะไรใหญ่ๆ หรือการมีมุมมองที่ไม่เหมือนใคร มันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียว บางคนอาจจะหาว่าคุณบ้า แม้ว่าสุดท้ายคุณจะทำถูก บางคนอาจจะบอกว่าคุณเริ่มเร็วไป เพราะมันมักจะมีคนฉุดให้คุณช้าลงอยู่ตลอดเวลา หลายคนมักไม่คิดจะเริ่มอะไร ใหญ่ๆ เพราะว่ากลัวที่จะพลาด และ มันไม่แปลกหรอกที่จะมีความผิดพลาด แต่นั่น ต้องไม่ทำให้คุณหยุดความคิดที่จะเริ่ม 2. สร้างความเท่าเทียมกันเพื่อทำให้ทุกคนมีอิสระในการมุ่งสู่เป้าหมายได้เหมือนกัน มาร์คบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการทำ Facebook เป็นอย่างแรก เขาเคยทำเกมมาก่อน เคยทำระบบแชทและอื่นอีกมากมาย คนอื่นก็เช่นกัน J.R. Rowling ก็เคยโดนปฏิเสธถึง 12 ครั้งก่อนที่จะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือแม้แต่ Beyonce ก็ต้องแต่งเพลงเป็นร้อยเพลงกว่าจะได้เป็น Halo คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนได้รับโอกาสที่ผิดพลาด มาร์คชี้ให้เห็นว่าคนบนโลกนี้มีสิทธิ์ไม่เท่าเทียมกัน เพราะความแตกต่างด้านการเงิน ขณะที่ตัวเขาเองออกจากการเรียนแล้วสามารถทำเงินได้เป็นพันล้าน ขณะที่นักเรียนบางคนยังไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเรียนของตัวเอง มาร์คบอกว่าเขาเจอกับเจ้าของกิจการมาหลายคนทั่วโลก ไม่มีใครกลัวว่า จะทำเงินได้เท่าไหร่ตั้งแต่วันแรก แต่กลัวว่าจะผิดพลาดแล้วไม่มีใครคอยเป็น backup ให้ไม่มีใครคอยช่วยเหลือ เป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่กล้าเริ่ม เราไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะแค่มีไอเดียดีหรือขยันทำงาน แต่มันก็เกี่ยวกับโชคชะตาด้วย เขาเคยต้องคอยเลี้ยงดูครอบครัว ถ้าเขาต้องคอยเลี้ยงดูครอบครัวแทนที่จะได้นั่งเขียนโค้ดอย่างเต็มที่ Facebook ก็คงไม่เกิดขึ้นแน่ๆ ดังนั้นคงต้องยอมรับว่าเราเป็นกลุ่มคนที่มีความโชคดีในระดับหนึ่ง การให้โอกาสกับคนอื่นที่ได้โอกาสกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการศึกษาต่างๆ เหล่านี้จะช่วยเพิ่มโอกาสของพวกเขาในการวิ่งเข้าสู่เป้าหมายได้ ตัวเขาเองก็เคยได้ไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยการสอนหนังสือ ให้ความรู้ให้กับคนด้อยโอกาส คนในยุคนี้เป็นกลุ่มคนที่บริจาคมากที่สุดแล้ว คำถามไม่ใช่ว่าเรายินดีที่จะทำหรือไม่ แต่คำถามคือเราจะทำเมื่อไหร่มากกว่า และเมื่อพวกเขามีโอกาสที่สร้างสิ่งใหม่ได้ สุดท้ายพวกเราทุกคนก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เช่นกัน นอกจากนี้เป้าหมายยังไม่ได้มาจากงานเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการสร้างชุมชน ชุมชนที่ทุกคนบนโลกอยู่ร่วมกัน หมดยุคแล้วที่เราจะแบ่งแยกว่าคุณมาจากประเทศไหน คุณเป็นชนชาติอะไร เพราะเราทุกคนต่างเป็น Citizen of the world เมื่อทุกคนอยู่ร่วมกัน เราก็จะสามารถสร้างสิ่งต่างๆ ร่วมกันได้ ช่วยเหลือกันได้โดยไม่ต้องแบ่งว่าประเทศไหนจะเริ่มก่อน ใครจะเป็นคนทำ เพราะทุกคนทำร่วมกันทั้งหมด และเราสามารถเริ่มสร้างชุมชนเล็กได้ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณบทความดีจาก เก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษมนะครับ จากเว็บไซต์ medium.com นะครับ แล้วพบกันใหม่กับบทความดีๆ ในบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ